ทักทายตอนแลงๆอีกแล้วจ้า ทักทายตอนแลงๆอีกแล้วเด้อ ดอก ดอกหยังก่อนนี่เอ่อ ดาวเรือง ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพุ่นนะพี่น้อง ตอนนี้เดือนตุลาได้เด้พุ่นนะดอกดาวเรืองเขากำลังงาม
Skal vi ikke købe sådan en lille, lille, sådan en lille, du ved, sådan en, det der.
เออแต่
Hva?
ขนาดได้นะขนาดกำลังลงนะ
Hva? Skal vi ikke have det, så?
พุ่นนะ
Sådan,
ยังอีกพ่อใหญ่เนี่ยไปนะ
sådan en lille, lille sød en.
แกเครือเนี่ยนะ
Ja, så, så kører så.
แล้วก็เห็นเด้อเด่นเนี่ยไปเอา telefon หาดูทาเดนคอร์ดไหมบ่ telefon เห็น เออบ่มีนั่นจะบ่ไปจะต้องเอาบัตรไปนั่นเลยพ่อใหญ่เอาบัตรไปไปซื้อของได้จังเลยฮัลโหลกันแล้วเอามาทาน้อยแล้วเท่เนี่ยจะ อยากไปซื้อของนะน้อยแล้วเฮียเฮียให้น้อย
Jeg har ikke, jeg har, jeg, jeg, jeg har ikke,
แล้วเฮีย
der har jeg ikke noget på.
เฮียน้อยแล้วเฮีย
Jeg, jeg kan godt, jeg kan godt lide.
You can open ดูจะฮัลโหลกัน ตอน
Det ved jeg godt, men jeg kan også gøre det.
เฮียโลกัน
Men jeg vil gerne have min egen.
Du din egen open, fordi jeg har lukket huset.
Nå.
Du går hen med ind. อ่ะน้อยแล้วเฮีย open น้อยแล้ว open ตอนเนี้ยเฮียเฮียก็เห็นแต่ดิน telefon นี่ เฮีย
Jo, så holder den der.
จะแม่นเข้าใจยาก เจะดูมังละน้อยแล้วเฮ้ยมาละน้อยแล้ว
Ja, jeg skal lige have en nøgle.
เอ้ยอย่าเสียดายมังละน้อยเลยจะเพียจะได้น้อยบ่เห็นน้อยละขอโทษขออภัยด้วยจ้ะมีผัวแก่ต้องดูแลให้ดีพอเห็นแต่ telefon
Ja.
เออบัตรเขาอยู่นี่ตอนนี้ดิฉันกำลังรอคุณสามีดิฉันให้ตุเจ้าชมดอกไม้สวยๆพนน่ะเด้น่ะพี่น้องอันนี้เดือนตุลาลมวอยวอยบ่มีอันมีแต่ลมหนาวลมเริ่มเตรียมหนาวเตรียมใบไม้ร่วงแต่โล ก็ตอนเดียวมีถุงมือข่อยตัวนั้น
Vil, vil, du, vil, du, vil du bruge de her? Nej, vel?
ยะที่มีถุงมือข่อยอ่ะกะโลกะโลกะเนาะ
Er der nogen derinde? Er der nogen?
เปิดให้น้อง เปิด
Du har, du har, du har, har du den? Ja,
เฮียยาหน่อยแล้ว
du har nøglen, det er godt. Bare.
อะโลกันนะขอโทษขออภัยนะคะ สามีดิฉันไม่ปกติ
Okay, kom.
อันนี้ถ้าได้เนี่ยเขาถุงมือก็ไปใส่ให้ข่อยล่ะว่าถุงมือเห็นคูซะ
Skal jeg tage den her?
เขาซื้อของกับเอาถุงไปนั่นแล้วไง
Ja, jeg synes, det er meget godt. Det er godt set, det der.
โอ้ย
Det der, det kan jeg godt lide.
พูดอันนี้ รับข้านเด้ แกฟรี
Så det der, det kan jeg, det er godt.
ฮะบ่เห็น
Ja. Ja.
แกะไป
Ja.
อันนี้โกชัว
Jo, vi går, vi går lige, vi går ned.
อาจจะย่าง ไปเที่ยวบ่ย่าง
Vi skal lige hen her.
เลยสิพา ขึ้นรถไปแล้ว
Jeg skal ned her. Ja. Kom.
โอ้ยไงก็ได้ไป เอาคันนี้มั่งละก็ดูโบสกาบิเห็น
Vi skal ned til
เอาไปทางใดกันดี
skal ned og have en chicken cake her, eller den der, hvad hedder den det?
เอากุญแจมากุญแจรถ
Hvad er det, hedder?
ช่วยเอารถคันนี้แหละเอาคันดำนี่แหละไป เพราะว่าข่อยเพิ่งเติมน้ำมันเต็มถังอยู่เมื่อ
Ja, nu sætter du sætter,
วาน
nu sætter den i gang. Okay?
อย่าคำเฮีย
Bare kom i gang.
มาโกนั้นไป
Nå, hvorfor det?
อันเนี้ยว่าอย่ารีทางออฟเอาคันนี้แหละเมื่อวานเติมเต็มถังอยู่ไปไปไปคนนั้นไป
Hvad, hvad skal vi have?
ดูเสียเครือชัวที่ลิตรน้องก็เดินไปเดี๋ยว
Ja. Ja.
ก็เดินไป
Og så, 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 så hvad, hvad gør vi så bag, bagefter?
เนี่ยสบายเต้าก็เห็นแล้วนะคนน่ะพ่อใหญ่มีเคโอเคเด้อจ้าเราเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนเอากุญแจเข้ามาสิคะกุญแจเครื่องไม่เปิดให้เลยมิเคโอ้ยจะพญายนี่ว่าเอากุญแจเข้ามาในรถมันกับบนนั่นแล้วเกียนเปรี้ยออมน้อยแล้วจะแค่นี้สตาร์ทปีนเอากุญแจมาให้แน่นะก็กุญแจมาเข่ารถมาสตาร์ทมาติดคำเฮียคำเฮียมีน้อยเลย
Er det her?
เฮียบ่น้อยแล้วเห็นน้อยแล้ว
Ja, den har jeg her.
เฮียสักคำเมื่อกี้ใช่ไหม
Ja. Er det den, jeg har fået, den her?
เฮียเฮียคำโนคำโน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  โนโน
Er det den, jeg har fået her?
เฮียถ้าอุ่นละหินเฮียเจอกันคลิปต่อไปนะคะขาดแล้ว
Kom.